วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านมาย้อนรับชมความรัก และความผูกพันของสองแม่ลูก ตำนานคู่เขาใหญ่ก็คือ แม่ด้วนและภูผา นี่คือเหตุการณ์ก่อนที่ แม่ด้วนจะตกลูกน้องเวหานะครับ ในช่วงนั้นแม่ด้วนท้องแก่มากแล้ว และเริ่มแยกตัวออกจากโขงครับ แต่ก็ยังเป็นห่วงหนุ่มน้อยภูผา นี่ครับ ยังหัวฟัดหัวเหวี่ยง สะบัดขาไปมาอยู่นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณโป่งอาจารย์แมวนะครับ ด้านหลังก็คือโป่งอาจารย์แมวนะครับ เป็นช่วงเวลาเย็นครับ ที่ได้ยินนั้นคือเสียงร้องของพายภูผานะครับ เวลาอยู่กับแม่ก็จะเป็นลูกแง่แบบนี้ครับ แม่ด้วนรักพายภูผามากเลยนะครับ และพายภูผาเองก็กตัญญูเป็นอย่างมาก นี่คือครั้งแรกที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ที่สองแม่ลูกอยู่ด้วยกันเพียงลำพังได้นะครับ และเป็นคลิปเดียวเท่านั้น นอกจากนั้นก็ปรากฏอยู่ในโขงนู้นโขงนี้บ้างนะครับ ไม่เคยบันทึกได้เพียง2ตัวแบบนี้ มารับชมความรักและความผูกพันของสองแม่ลูกกันเลยครับ ตอนนี้พายภูผาหลังจากเดินมาได้นิดหนึ่งครับ กำลังจะเดินย้อนกลับไปที่เดิมครับ ในขณะแม่ด้วนเองตอนนี้ท้องแก่เลยนะครับ ได้แต่ยืนรอลูกชายครับ แต่ลูกชายนั้น เดินแบบไม่สนใจแล้วครับ มีเสียงร้องด้วยนะครับ แม่ด้วนก็ ยืนรอครับ รออยู่บริเวณนี้นะครับ พายภูผาก็เดินไปไกลแล้ว จุดจอดรถบริเวณนี้จากโป่งอาจารย์แมวห่างกันประมาณ50 เมตรนะครับ แม่ด้วนก็ยืนรอครับ มาดูว่าพายภูผาจะกลับมาหรือไม่นะครับ แม่ด้วนกลับไปยืนมองลูกชายแล้วครับ ลูกชายโผล่หน้าออกมา เบี่ยงขานิดนึงครับเพราะมีรถยนต์จะแล่นผ่านนะครับ ทำให้พายภูผาไม่พอใจนี่ครับเบี่ยงขานิดหนึ่งแล้วก็เดินออกมานะครับ เดินออกมาหาแม่แล้วครับ แม่ด้วนก็ดีใจนะครับ ลูกชายกลับมาแล้วครับ พลายภูผายังเป็นหนุ่มน้อยอยู่นะครับ ตอนนั้นก็ติดแม่ครับ อยู่ในโขงของแม่บุษบา จุดนี้คือจุดที่ แม่ด้วน อาศัยอยู่นะครับ เรียกว่าโป่งอาจารย์แมว บางครั้งในช่วงเวลานี้ก็จะมีโขงของแม่บุษบาออกมากินดินโป่งและก็เดินตามถนนครับ แต่ในช่วงที่แม่ด้วน ตั้งท้องน้องเวหา นี่ครับท้องใหญ่มากเลยนะครับ ก็เริ่มแยกตัวออกมาครับ ช่วงนั้นก็มีข่าวแล้วว่าลูกช้างเกิดใหม่เป็นลูกของแม่ด้วนหรือไม่นะครับ แต่ในคลิปนี้หลังจากที่แม่ด้วนออกมาเดินก็ ยังไม่ใช่ลูกของแม่ด้วนครับ พลายภูผาก็เดินเบียดแม่แล้วครับ นี่คือจุดจอดรถใกล้โป่งอาจารย์แมวนะครับ จะเป็นไหล่ทางให้สำหรับจอดรถนะครับ ตอนนี้เดินผ่าน บริเวณจอดรถมาแล้วครับ แต่พลายภูผาก็ยัง เดินชิดแม่อยู่นะครับ หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในป่ามาโผล่อีกทีก็ บริเวณ ห่างจากจุดเดิมก็ประมาณ สัก 2-3 กิโลเมตรได้ครับ มีรถผ่านมาครับ มาดูว่าพลายภูผาจะแสดงปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ แม่ด้วนมาเคลียร์แล้วครับ รถก็พยายามถอยกลับนะครับ ดูครับแม่ด้วนขวางถนนไว้แบบนั้นครับ แล้วก็สายตาหันไปมองที่พลายภูผานะครับ ชูงวงนิดหนึ่งครับ ขอทางครับ นี่คือนิสัยของแม่ด้วนนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ทำร้ายทำลายรถเลยนะครับ สังเกตคลิปต่างๆ รถยนต์มากมายครับ แม่ด้วนก็เดินหลบให้นะครับ แต่มาดูพลายภูผาครับ เดินย้อนกลับไปที่เดิม นี่ครับ เดินไปไกลกว่าเดิมอีกครับ แม่ด้วนก็ยืนรออีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ แม่ด้วนก็ยืนรออยู่แบบนี้นะครับ ปล่อยให้รถยนต์ผ่านไปครับ ช่วงนี้รถยนต์ก็สามารถแล่นผ่านไปมาได้นะครับ ในระหว่างที่แม่ด้วนยืนรอแบบนี้นะครับ นี่คือความใจดีของแม่ด้วนครับ คุ้นเคยกับรถยนต์เป็นอย่างดีและก็พยายามที่จะให้ลูกทั้งสองนั้นได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกัน แต่พลายภูผาแล้วครับ หลบไปไกลแล้วครับ แล้วมีเสียงร้องออกมาด้วยนะครับ แม่ด้วนก็ยังยืนรออยู่ครับ อยู่จุดเดิมนะครับ นี่ครับ แม่ด้วน มองด้วยสายตาที่ห่วงใยครับ มาดูว่าพลายภูผาอยู่จุดไหนนะครับ ในขณะที่แม่ด้วนยังอยู่ที่จุดเดิมครับ นี่คือความห่วงใยความรักของแม่ด้วนครับพลายภูผาไม่กลับมาครับ
น่าจะตามลูกนะ
แม่ด้วนต้องเดินย้อนกลับไป ดูว่าพลายภูผาอยู่จุดไหนนะครับ ท้องแก่นะครับนี่ครับ เดินก็ช้าๆล่ะครับ อุ้ยอ้ายเลยครับ เดินไปก็หยุดยืนนะครับ เหมือนเหนื่อยแล้วครับ นี่ครับยืนรออยู่นิดหนึ่งครับ
น่าจะเจ้าด้วน
พลายภูผาก็ไม่ยอมกลับมานะครับ แม่ด้วนก็เดินตามไปเรื่อยๆครับ แล้วก็หยุดยืนรอนะครับ
ขา
มาดูว่าจะได้เจอกับพลายภูผาหรือไม่นะครับ ไม่รู้ว่าพลายภูผาไปถึงจุดไหนแล้วครับตอนนี้
ไปยังนะ รถเก๋งไปเขาไปแล้ว
เดินย้อนกลับไปจุดเดิมนะครับ
ไปได้เนี่ยถ้าใครจะไป
แม่ด้วนก็เดินตามไปอีกครับ เดินมาไกลแล้วนะครับ จะต้องเดินย้อนกลับไปที่เดิมอีกครับ
ฮะ
นี่คือสายใยของแม่ที่มีต่อลูกนะครับ นี่คือ บรรยากาศเก่าๆที่บันทึกไว้ได้เพียงคลิปเดียวนะครับ เหตุการณ์ปัจจุบันก็เป็นที่ทราบกันดีครับ ถ้าติดตามช่อง Bai Im Studio นะครับ ตอนนี้พลายภูผาก็ต้องเดินเดี่ยวแล้วครับ เพราะเติบโตแล้วแม่ด้วนก็คลอดน้องเวหาแล้ว มีเสียงร้องครับ หลังจากที่มีเสียงร้องของพลายภูผาแม่ด้วนก็รีบเดินทันทีครับ เดินไปจนสุดเลยนะครับ เพื่อไปตามลูกชายพลายภูผาครับ นี่คือนิสัยของพลายภูผาในขณะอยู่กับแม่นะครับ จะเป็นลูกแง่ครับทำให้แม่ด้วนจะต้อง พยายามที่จะกันให้พลายภูผาไปใช้ชีวิตตามลำพัง หลังจากที่ตกลูกน้องเวหาแล้วนะครับ ตอนนี้น้องเวหาก็อายุ1 ปีกว่าๆแล้ว นี่ครับไปตามกลับมาจนได้นะครับ พลายภูผาก็เดินตามแม่กลับมาครับ เดินกลับมาที่เดิมอีกครั้งนะครับ นี่ครับ ดูพลายภูผาครับ กัดงวงแหละครับ นี่ครับนิสัยของพลายภูผานะครับ และก็ความรักของแม่ด้วนครับ เป็นภาพที่ประทับใจและบันทึกไว้ในความทรงจำจริงๆครับ แม่ด้วนพาพลายภูผาเดินมา เรื่อยๆนะครับนี่ครับเดินสบายๆนะครับ พลายภูผาก็ดู ไม่เบี่ยงแล้วนะครับ แต่ก็ยังขี้อ้อนแม่นะครับดูครับ พฤติกรรมของพลายภูผานะครับ สองแม่ลูกก็เดินมาตามถนนนะครับ ในระหว่างที่เดินมาครับเจอรถจักรยานยนต์ครับ แม่ด้วนพุ่งเข้าหาเลยนะครับเพราะว่า สำหรับรถจักรยานยนต์แล้วพลายภูผาค่อนข้างที่จะไม่ชอบครับ แม่ด้วนตอนนี้เริ่มระมัดระวัง นี่ครับ แม่ด้วนชาร์จเข้าให้เลยนะครับ เพราะว่ากลัวว่าพลายภูผาจะวิ่งกลับไปที่เดิมครับ แม่ด้วนจะต้องไปตามอีก เจ้าของรถทิ้งรถวิ่งหนีนะครับเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ นี่ครับแม่ด้วนค่อนข้างกังวลครับ กลัว พลายภูผาจะเกิดอาการเหวี่ยงนะครับ นี่คือบันทึกเหตุการณ์ช่วงหนึ่งระหว่างแม่ด้วนและพลายภูผาครับ